เป็นหนังที่พูดถึงเรื่องอดีตในสมัยที่ผมเป็นเด็กนึกถึงตอนเด็กที่เราเคยร้องเพลงเหล่านี้ที่เราเคยเล่นของเล่นเหล่านี้อะไรเงี้ย
หนังน่ารักแล้วก็เพลงเพราะมากชอบ
เก้า จิรายุสุดยอดมากเลยครับเป็นบทที่ดีที่สุดบทหนึ่งของเขาเลยครับแล้วก็สนุกดีครับ
ทั้งหัวเราะร้องไห้แบบร้องไห้สองรอบแบบไม่เชื่อว่ามันจะซึ้งขนาดนี้แล้วก็แบบว่าโดนทุกช็อตเลยค่ะ
มันเป็นลายมือที่ชัดเจนมากอันหนึ่งของพี่ต้อม ยุทธเลิศที่มันไม่เหมือนใครครับแล้วก็หนังน่ารักมากครับ
เป็นหนังที่ดูแล้วมีความสุขมากดึงวันเก่าๆของชีวิตกลับมาหมดเลยครับ
ดูได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
เป็นหนังโรแมนติกแบบย้อนยุคมีดนตรีที่ย้อนยุคเหมือนกันใครที่อยากจะรู้ว่าพรหมลิขิตมีจริงหรือเปล่าให้ดูที่เรื่องนี้ครับ
อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสอะว่าแบบช่วงชีวิตนึงอะแบบเรามีอะไรน่ารักน่ารักในชีวิตแล้วเราลืมมันไปแล้วอะ
คือน่ารักอะค่ะแบบยิ้มยิ้มตลอดเรื่องเลย
ตุ๊กแกรักแป้งมาก